เงินรางวัลรออยู่อัดฉีดนะครับ 1,100 อีก 7 บาทนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ไปถึงกลางสนามแล้วครับ ห้องไปไม่ตกลงน้ำเขาต้องดึงขึ้นมาใหม่ เอาละครับ ตอนนี้โอ้โห ไม่ยังครับ สุดยอดครับ นึกถึงพระอินทร์ครับผม นึกถึงพ่อ นึกถึงแม่นะครับ โอ้ย สุดยอดแล้ว เชียร์นะครับ สีแดง สีแดงอยู่ไหน สีแดง สีแดง ตาย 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 ไอ้ได้เดียวตายแล้ว ตายแล้ว เยี่ยวหัวกรรมการตรงนั้นนะ เอาละ ตอนนี้อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เวลาตอนนี้ก็ 77 วินาทีนะครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้ไปแล้วครับ ไปไม่ไป ไม่ไปแล้วครับ ไปไม่ไปจ้า ไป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  สีแดง ไปเลยครับ สีแดง อีกนิดเดียว เกือบถึงแล้วครับ ตอนนี้ ตกเต็มขนาดนั้น เสียงตัวนี้เสียงแล้ว นี่เสียงแล้ว เสียงครับ จะละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 99 98 99 70 ทีนี้นะครับ ตอนนี้เกือบถึงแล้ว เกือบถึงแล้ว เดียว
<laughs> มือแดงหมดกันจี นักกีฬาของเขาเนี่ยเจ้า ไต่เชือก บ้านทุ่งศรีเจ้ายาย
เชิญครับ
จะได้นักกีฬาตื่นเต้นก็มือแดงหมดกัน <laughs> นักกีฬา <laughs> จากบ้านนาถั่ว ยายโจ้สั่งเข้า ส่งเข้าประกวดเลยนี่ จากบ้านนา
ที่ส่งลงไปนะครับ ทีมสีฟ้ากีฬาไต่เชือกนะครับ ทำเวลาได้สุดยอดนะครับ สาวมาโคตรเต้ รัชพลมาน้อยทำเวลาได้
สีฟ้าเหรอ
1 นาที 57 วินาที
1 นาที 57 วินาที เสื้อแดง
ทีมสีแดงทำเวลาได้ 1 นาที 57 วินาทีนะครับ ต่อไปทีมสีฟ้า
สีฟ้า เมื่อกี้สีแดง นี่สีฟ้า
นักกีฬาเข้าที่ ระวัง
ไปเลยเจ้า
ออกไปแล้วครับ
กองเชียร์อยู่ฟากลายพู้นเลยเจ้า
ม.12 สองคนนะครับ แข่งกับผมนะพี่ชาย อดีตสามล้อ อดีต อย่างนี้ มือปืนดาบพัด อดีตใจเย็น สีต้นต้น โอ้ ไม้เสน่ห์ตก
ไปครับ ไป เด้ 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 เวลาดีแล้ว เวลาดี เวลาดี ไปครับ เวลาดี เวลาดี
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เวลาดี เวลาดี
เอ้ย
1 นาที 15 วิ 1 นาที 15 วินาที โอ้โห
สีส้ม
มันแน่นะวิ โอ้โห มันโคตรๆ เลยพี่ โคตรๆ เลย
ครับ ทีมต่อไปเป็นสีส้มครับ นักกีฬาเข้าที่ ระวัง
เอา
เร็วครับ เร็ว เวลาดีมากเลย เร็ว
โอ้ย
ยาวเลย ยาวเลย
เอ้ย เข้าเส้นชัยไปแล้ว
อาจารย์ที่มาที่คะแนนนะครับ ด้วยระบบคำนวณคอมพิวเตอร์ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับเวลาเที่ยงตรงนะครับตอนนี้เรียบร้อย
46 บ่ถึงนาที
เอาหนึ่งปะเก้า
46 นาที
วินาทีครับไม่ถึงนาทีนะครับโอ้โห เต็งหนึ่งนะครับตอนนี้เต็งหนึ่งนะครับ ขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งนะครับตอนนี้สีส้มเอาละตอนนี้ ชมพูจะทำเอาชมพูไหมเอากรรมการ
สีชมพู
นักกีฬาเข้าที่ ระวัง
โอ้ย
เด้งหน้าเด้งหลัง
<laughs>
เจลุ้นอยู่ตรงนี้
เดินสิ เดินสิ
เด้งหน้าเด้งหลัง
กูมาตกแน่
อันนี้ไม่ใช่สายหนึ่งไม่ใช่สายบุญนะครับอันนี้สายเด้งไม่พอนะครับเกิดมาเพื่อเด้ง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 หน้าเด้ง
เร็ว
น้อย
เอาเร็ว
เวลาดีเวลาดีต้องเวลาดี เร็วเร็ว เวลาดีเวลาดี
สุดยอดนะครับสุดยอด
เวลาดีครับเวลาดี ทำยาวเลยเวลาดี
เอ้ย น้อยเดียวน้อยเดียว โอ้ ตกน้ำไปแล้ว ตกน้ำเยียะว่าจะได้กรรมการ ฟาวล์
แต่มือแตะราวเหล็กนะครับ อ๋อ มือแตะราวเหล็กนะครับ ได้นะครับ อยู่ในกฎกติกามารยาทนะครับ ได้ลุ้นรางวัลอยู่ครับ เอามือแตะราวเหล็กนะครับ ไม่ฟาวล์นะครับ ตกน้ำ รู้ว่าตกแล้ว แตะราวเหล็กแล้วก็เลยกระโดดน้ำนะครับ เพราะร้อนเหลือเกิน สุดท้ายสีเขียวนะครับ สีเขียวสุดท้ายแล้วครับ ม้วนเดียวจบ
อ๋อ มือแตะราวแล้วบ่เป๋นหยัง
ไปอย่างเดียวนะครับ ไปไม่กลับหรอก คนตื่นปืนหนีไม่พ้นคนหลายใจ เอากรรมการว่าไงพี่น้อง นักกีฬาเข้าที่ วาง
เร็ว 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 เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
โอ้ เร็วดี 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 เอ้ย 18 18 วิ 38 38 อันก็ขึ้นตี้นึ่งแล้วเนาะ เออ 38
ยอด สุดยอด
สุดยอด สุดยอด
นี่ตี้นึ่งแล้ว ตี้นึ่ง ตี้นึ่ง
ตี้นึ่ง ตี้นึ่ง เข้าไปดูคณะกรรมการรวบรวมคะแนนกั๋นเจ้า
เดี๋ยวรอคณะกรรมการรวบรวมคะแนนนะครับ จะประกาศคะแนนเป็นทางการนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะไป
ตกน้ำแขนมันอ่อนนี่ จับมันไม่ไหวแล้ว
ต่อไปจะเป็นการประกาศนะครับ ประกาศคะแนนนะครับ ต่อไปจะเป็นการร้องเพลงชาตินะครับ ผลการแข่งขันกีฬาไต่เชือกประเภทชายเดี่ยว ทีมละหนึ่งคนนะครับ ในโครงการงานประเพณีลอยกระทงคนร้องกวางนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลร้องกวาง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ วันนี้นะครับ วันนี้จัดวันนี้วันเดียวนะครับ มีทั้งภาคกลางวันและกลางคืน กลางคืนก็เป็นของเทศบาลตำบลร้องกวางนะครับ ต่อไปเป็นการประกาศนะครับ ผลรางวัล กีฬาแข่งขันไต่เชือกครับ ประเภททีมเดี่ยว เอา ทีมสีอันดับที่ 3 นะครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 ทีมสีเหลืองครับ สีเหลือง เยลโล่นะครับ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ทำเวลาได้ 1 นาที 2 วินาทีนะครับ รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่สีทนได้ ไม่ใช่ สีส้มครับ สีส้ม ทำเวลาได้ 0.46 วินาทีนะครับ 46 วินาทีนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ชนะเลิศไต่เชือก การแข่งขันกีฬาไต่เชือกประจำปี 2565 โครงการงานประเพณีลอยกระทง อบต. ร้องกวาง ได้แก่สีอะไรครับ ไม่หัน ไม่หัน สีเขียวครับ สีเขียวทำเวลาได้ 38 วินาทีครับ ปรบมือเป็นเกียรติให้กับนักกีฬาทั้งสามท่านครับ โอ้โห ในส่วนของรางวัลชมเชยนะครับ รับรางวัลช่วงบ่ายนะครับ เราจะเอาไปเหมารวมกันนะครับ ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ ที่ 1 ก็เป็นสีเขียวนะครับ 38 วินาที ที่ 2 สีส้มนะครับ 40 วินาที เฉือนกันไป 2 วินาทีนะครับ แล้วก็ที่ 3 นะครับ สีเหลืองทำเวลาได้ 1 นาที 2 วินาทีนะครับ สำหรับการแข่งขันกีฬาไต่เชือกก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยหนึ่งรายการนะครับ ว่าเรา